ไอ้ขุนทองรำดาบเข้าฟาดฟันไอ้โจรนั่นเป็นการใหญ่ ทุกคนมองกันเพลินไม่ทันสนใจไอ้โจรอีกคนที่ถือดาบย่องมาข้างหลัง เฮ้ยไอ้ขุนทองระวังไม่ทันแล้วต้องเจอนี่ไง
โชคดีที่หนุ่มใหญ่คนนี้ควันไอมีที่จะลอบกัดพี่ขุนทองลงไปที่ได้เราจัดการลูกน้องไอ้แชมป์ให้หมดเดี๋ยวนี้ลุย
นี่มันเพลงดาบอันไหน ไม้ตายที่เองยังฝึกไม่ถึงยังไงล่ะ ระวังหัวเองระวัง
ไอ้แช่มหัวขาดเลือดพุ่งไหล ผู้ลูกน้องเลยไม่มีแก่ใจต่อสู้พากันวิ่งหนีเตลิดไป
ทุกคนจำไว้ ต่อไปใครอ้างชื่อข้าไอ้ขุนทอง จะเอาเลือดทาแผ่นดินซะ
พี่ขุนทองจ๊ะ จำเราสองคนได้ไหม
ฮะ สายหยุด พี่เยือน นึกว่าใคร ข้าคงเสียใจถ้าช่วยไม่ทัน
แต่ข้าดีใจที่เอ็งหายดีและมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างนี้ เอ็งเป็นหัวหน้าด้วยใช่ไหมวะเนี่ย
ทุกคน นี่คือพี่เยือนที่เป็นเหมือนพี่ชายของข้าเว้ย
ฉันไหว้จ้า
พี่ฉันไหว้
ขุนทองกลับมาแล้วล่ะกำไล เอ๊ะ พาใครมาด้วยน่ะ
พี่เยือนนี่นา แต่ที่ตามหลังมานั่น มันนางหยุดตอนสายนี่
แม่หญิง นางกำไล
ไอ้เยือนว่าจะแม่หญิง
ฉันไม่ได้เป็นแม่หญิงของใครต่อใครอีกต่อไปแล้วล่ะพี่เยือน ฉันเป็นเมียของขุนทองน่ะ
งั้นเองก็ยังเป็นต้นห้องของแม่หญิงเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะนางกำไล
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นางหยุดตอนสาย
<laughs> เอ็งสองคนนี่เจอกันเป็นไม่ค่อยได้เลยนะ ตอนนี้ นางสายหยุดมันเป็นเมียข้า
ส่วนกำไลเขาเป็นเมียของขุนทอง มีหน้าที่ปกครองผู้หญิงทุกคนในค่ายโจรนี้จ้ะ
จริงจริงหรือเจ้าคะแม่หญิง
ก็จริงนะสิ ใครจะอยู่ที่นี่ได้หรือไม่ได้กำไลเขาเป็นคนตัดสินใจรู้ไหม
เออนะเอ้ย แม่กำไลเรามาดีกันดีกว่าอย่าถือสาหาความฉันเลยนะ
ข้าก็เย้าเองเล่นเท่านั้นละ ข้าก็นับถือพี่เยือนเหมือนพี่ชายเองก็เลยกลายเป็นพี่สาวข้า เฮ้ยไอ้สามคนนั่นน่ะมายืนเมียงมองกันทำไม
จ้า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 
ไปช่วยกันตัดไม้ไผ่มาปลูกกระท่อมให้พี่เยือนกับพี่สายหยุดเดี๋ยวนี้
จ้าพี่กำไรจ้าจ้าเดี๋ยวนี้จ้า
จ้าจ้าพี่กำไรจ้า จ้าจ้าจ้า
บอกแล้วเห็นไหมที่นี่กำไลเขาใหญ่
งั้นขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะแม่กำไลต่อไปนี้ฉันไม่กล้าหาเรื่องอีกต่อไปแล้วจ้ะ
ทำไมขุนทองหน้าตายังดูหมองเหมือนไม่มีความสุขละจ๊ะ ฉันกับกำไลก็ปรองดองกันดีอยู่นี่นา
ไม่เกี่ยวกับพี่กุลดอกจ้า
เห็นแก่พี่เยือน เดี๋ยวนี้นางกำไลก็นับว่านางสายหยุดเหมือนพี่สาวเลิกต่อความยาวสาวความยืดแล้วนะ พี่ขุนทองทำไมถึงไม่สบายใจอยู่อีกละจ๊ะ
หมู่นี้มีผู้คนมาเข้ากับพวกเรามากมาย
แล้วไม่ดีเหรอจ๊ะ เราจะได้มีกำลังพลสู้กับพวกข้าศึกได้น่ะ
แต่เมื่อมีคนมาก เรื่องปากท้องก็ชักจะมีปัญหา พี่เกรงว่าจะดูแลเรื่องอาหารการกินไม่ทั่วถึงนะสิ
ก็ยังไม่เห็นมีใครบ่นอันใดนี่นะ
พวกนั้นอาจจะจำทนไม่กล้าบ่นก็ได้ และบนเกาะของเรานี่ก็ไม่มีที่ทางกว้างขวางพอจะขยับขยาย
ตอนนี้ยังไม่เป็นปัญหาไม่ใช่เหรอจ๊ะ
แล้ววันหน้าที่จะมาถึงในไม่ช้าล่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ ข้าศึกตั้งทัพใหญ่คอยเก็บทรัพย์สินและกวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลยอยู่ที่ค่ายโพสามต้น พี่อยากจะไปปล้นค่ายมัน
งั้นก็ไปสิ
พวกมันมีนับหมื่น แต่เรามี700คนแค่นี้ คงเหมือนกับหนูตัวจ้อยที่วิ่งไปชนกับช้างเท่านั้น จะมีปัญญาทำอันใดได้
ขุนทองคิดหมกมุ่นจนวุ่นวายมาหาทางผ่อนคลายซะบ้างเถอะจ้ะ นอนลงสิจ๊ะ พี่กุลจะนวดให้
พี่พิกุลนวดแขนนะนางกำไลจะนวดขา
ไอ้ขุนทองทำบุญอันใดไว้นะ ถึงได้มีวาสนาดีอย่างนี้ พูดถึงทำบุญ เราไม่ได้ทำกันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ได้แต่ทำบาปด้วยการฆ่าไอ้พวกหงสาทุกที
แต่สิ่งที่พี่ขุนทองทำไป ก็นับว่าทำดีได้จ้ะ ใครที่รู้เรื่องของพี่ขุนทองฉันรับรองว่าต้องชื่นชมสรรเสริญทั้งนั้น นางกำไลมั่นใจจ้ะ
พี่ขุนทองพี่ขุนทองพี่ขุนทองตื่นหรือยังพี่
มีเรื่องอันใดวะไอ้ด้ง ถึงได้มาเรียกกันแต่เช้าอย่างเงี้ยฮะ
คราวนี้มีข่าวดีจ้า
เนี่ยเป็นหนแรกนะ ที่เอ็งมาเรียกแล้วบอกว่ามีข่าวดีน่ะ
ไอ้ด้งไม่ใช่น้าผู้ใหญ่นี่พี่กำไลจะได้มีแต่ข่าวร้าย
เอ็งยังไม่ได้บอกเลยว่ามาโวยวายทำไม
เกือบลืมไปแล้วไหมล่ะ รู้หรือเปล่าจ๊ะว่ามีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่ริมฝั่งคลองด้านโน้นน่ะ
มีพระ
งั้นก็สมใจขุนทองแล้วนะสิจ๊ะ เมื่อคืนน่ะได้ยินบ่นว่าอยากทำบุญใช่ไหม
ไม่ทันไรพระก็มาโปรดทันทีฉันจะรีบหุงข้าวปิ้งปลา
มาสิพี่จะช่วยนะกำไล
แล้วเราสามคนก็จะได้ไปทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันเดี๋ยวนี้
งั้นไอ้ด้งไปชวนน้องนวลด้วยสิไปก่อนละพี่
อ่ะ จะทำบุญ แล้วพี่ขุนทองหยิบดาบทำไมจ๊ะ
ถ้าเป็นพระจริง ไอ้ขุนทองจักทำบุญให้สมใจ แต่ถ้าเป็นพระปลอมมาสืบหาอันใด เราต้องเตรียมพร้อมไว้แล้วก็จักยอมให้มันกลับไปไม่ได้